สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้ผมก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ ในครั้งนี้นั้นเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงเดือนตุลาคม 2564 นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะครับด้วยแรงเอื้อมของดวงดาวนั้นในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนที่ดีนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีนะครับการงานคุณจะเข้าที่เข้าทางมันรวมไปถึงว่า ท่านใดที่ทำงานด้านใดๆจะมีความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษนะครับนะเป็นจังหวะที่ดีในภาษาดวงดาวนะครับท่านใดหยิบจับงานสิ่งใดนะครับยังมีมุมที่ดียังมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเข้ามาสู่ดวงชะตาเป็นลักษณะที่ว่า งานมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ นะหยิบจับท่านใดทำงานด้านวิชาการข้าราชการหน่วยงานเกี่ยวกับองค์กร เกี่ยวกับ Engineering นะครับโลหะทุกรูปแบบทำงานด้านที่มีลักษณะไม่มีหน้าร้านนะครับหรือทำงานอยู่เบื้องหลัง ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีนะครับงานติดต่อผู้คนตลอดเกิดสิ่งที่ดีเป็นจังหวะดวงดาวที่บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนแปลง มาบางสิ่งหรือว่ามีการพัฒนางานพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับงานให้มีมุมที่ดีมากขึ้นเป็นจังหวะดวงดาวที่ ได้คิดได้เขียนได้เรียนได้อ่านก็ได้นะเป็นช่วงที่คุณจะมีการต่อยอดในบางสิ่งนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะเป็นช่วงที่ เสพข่าวสารได้ดีล่อปัญญาเข้ามาได้ดีนะครับแต่จังหวะนี้นะครับผมเจาะไปในเรื่องของการเงินนะครับการเงินชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะมีรายจ่ายไปกับการเดินทางระยะสั้นๆหรือเป็นลักษณะของรายจ่ายไปเพื่อมีการติดต่อสังคมนะครับหรือรายจ่ายบางอย่าง คุณจะมีรายจ่ายบางอย่างที่เป็นลักษณะของการเข้าสังคมรายจ่ายภาษีสังคมหรือรวมไปถึงว่าเป็นการใช้จ่ายใช้สอยบางอย่างนะครับที่คุณจะต้องเลี้ยงคนใกล้ตัวก็ได้นะครับมีเหตุการณ์ที่คุณซื้ออาหารซื้อข้าวซื้อของเลี้ยงใครบางคนที่เป็นคนใกล้ตัวคุณมันรวมไปถึงว่าจะมีรายจ่ายบางอย่างที่คุณเป็นหนี้สินเก่าก็ได้เป็นอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแบบ ต้องจ่ายออกไปมากกว่าปกตินะครับต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายแต่ดวงบอกว่าคุณจะมีคนมาช่วยให้คุณได้เงิน มีคนเอาเงินให้คุณหรือคุณจะมีที่พึ่งทางการเงินมีคนช่วยเรื่องเงินมีคนช่วยให้ได้เงินก็ได้ เป็นจังหวะดวงดาวลักษณะนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะแปลว่า คุณจะมีเหตุการณ์ให้เสียเงิน นะครับมากขึ้นก็ได้ในช่วงนี้คุณจะต้องระวังตรงนี้ให้มากนะครับแล้วก็เป็นจังหวะลีลาในดวงดาวเนี่ยนะครับคุณจะ ทำอะไรต่างๆให้ช้าลงหน่อยเพราะว่าดวงบอกว่าคุณจะกระฉับกระเฉงมีอะไรต่างๆให้คุณทำได้ไวขึ้นรวดเร็วขึ้นพลังงานทางด้านของจิตวิญญาณและก็พลังงานในร่างกายของคุณจะเพิ่มคุณจะหยิบจับทำนู่นทำนี่มากขึ้นคุณจะแข็งขยันมากขึ้นมีโอกาสใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นนะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ต้องระวังการเจ็บป่วยนะครับการปะทะ การใช้อารมณ์ปะทะการวิวาทะต่างๆนะครับที่จะเข้ามาสู่ดวงชะตาแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอมด้วยนะ มีเสน่ห์ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์มีเสน่ห์มาก บางทีเนี่ย นะท่านใดที่โสดอยู่มีตัวเลือกมีเด็กมาชอบหรือมีรักต่างอายุเข้ามานะครับหรือมันรวมไปถึงว่านะครับเป็นช่วงจังหวะลีลา ชีวิตที่ดึงดูดเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคอนเน็กเครือข่าย ให้เข้าหาเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือในบางสิ่งนะครับแล้วก็ในดวงดาวแต่ระวังการปะทะอยู่นะปะทะกับคนใกล้ตัวบางคนนะครับที่ต้องขัดแย้งขัดใจปะทะกันหนักหรือ ห่างกันออกไปเลยนะครับนะเป็นช่วงที่ ระวังหัวร้อนได้ง่ายๆในช่วงจังหวะเดือนตุลาคมนี้ คุณจะมีการเดินทางไกลนะครับมีการเดินทางมีการติดต่อระยะสั้นระยะไกลด้วยนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ คือดวงดาวเนี่ยบอกว่าคุณจะมีเรื่องพบเรื่องแปลกๆเข้าไปในสถานที่แปลกๆคำว่าแปลกหมายถึงว่าที่ไม่เคยได้ไป นะแล้วก็ แปลกหูแปลกตาคุณนะครับหรือว่ามันอยู่ใกล้ที่อยู่คุณนั่นแหละแต่ว่าคุณไปแบบคาดไม่ถึงนะในดวงดาวเป็นลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ต้องระวังเงินหายของหายหรือบางท่านจะได้เงินลับๆได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบลับๆล่อๆหรือลับๆหรือได้เงินบางอย่างแบบจากคนใกล้ตัวมีคนใกล้ตัวเอาเงินให้ หรือมันแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคนใกล้ตัวหรือตัวบุคคลหรือสถาบันทางการเงินก็ได้ มันรวมไปถึงว่าท่านใดที่ เป็นลักษณะนี้นะคือถ้าแบบพกเงินเยอะๆเนี่ยต้องระวังเงินหล่นหายนะครับหรือมีของมีค่าหายเกิดขึ้นด้วยในดวงดาวเนี่ย แล้วก็เป็นจังหวะลีลาที่ การเงินคุณผมว่ายังไปได้ในช่วงเดือนนี้ขาดเงินยังได้เงินจะมีโอกาสดีๆเรื่องเงินเงินทองทอง นะแล้วก็ดาวบอกว่าจะมีผู้ใหญ่นะครับเข้ามาอยู่ใกล้ชิดเปรียบประดุจเหมือนเพื่อนหรือให้คำปรึกษาบางสิ่งที่ดีอาจจะมีคนอายุมากกว่าคุณก็ได้นะครับมาสนับสนุนช่วยเหลือบางสิ่งกับคุณนะครับมาอยู่ใกล้ตัวมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับหรือว่ามันแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นช่วงจังหวะลีลาที่คุณอาจจะผลิดอกออกผลในงานใหม่กิจกรรมใหม่ จ็อบใหม่นะครับจ็อบใหม่ๆนะครับหรือว่ามันแปลลักษณะนี้ก็ได้นะครับการ สื่อสารการติดต่อต่างๆของคุณนะครับจะมากขึ้นคุณอาจจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาต นะรวมไปถึงว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ลาภเป็นของเก่านะครับได้ลาภไปจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วรวมไปถึงว่าคุณอาจจะมีอย่างนี้นะในดาวเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่ วิถีของจิตใจอารมณ์ทางจิตของคุณเนี่ยนะครับจะไปรับเอาสังขารคุณอาจจะรับเอาสิ่งที่ดีมากขึ้นเช่นตาคุณมีโอกาสได้มองเห็นสิ่งที่ดีมีกระตุ้นเชิงบวกบางสิ่งเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับอาจจะได้ไปอ่านข้อมูลดีๆเสพข้อมูลดีๆนะครับพูดคุยกับคนดีๆนะครับก็ได้นะเป็นจังหวะนี้นะครับหรือว่าจะมีเพื่อนสมัยเรียนติดต่อเข้ามาหรือได้มีการพูดคุยสนิทสนมกับคนใกล้ตัวบางคนที่ช่วยเหลือคุณดีมาก นะครับแล้วก็ต้องระวังอุบัติเหตุในนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำนะครับต่างๆนะระวังปากฟันลิ้นของร้อนต้องเป่าก่อนนะระวังนะลวกลิ้นลวกเหงือกหรือของแข็งก้างติดเหงือกได้ในช่วงนี้นะครับหรือมีเหตุการณ์ให้มีปัญหาช่องปากและปากฟันได้นะครับเลือดออกได้นะ และในดวงดาวเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับจะมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้ใหม่ หรือก็มีโอกาสเกิดโชคจากเพศตรงข้าม นะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือให้งานให้เงินให้ผลประโยชน์ก็ได้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะครับ จะยังมีโอกาสที่ดีหรือว่าถ้าค้าขายกับลูกค้าต่างเพศอย่างเงี้ยจะดีหน่อยนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าท่านใดที่มีบุตรบริวารนะครับอาจจะที่มีเกิดถ้าเกิดช่องทางรายได้พิเศษร่วมกับบุตรบริวารจะให้การช่วยเหลือดีในช่วงนี้หรือว่าบุตรบริวารจะนำลาภผลบางอย่างมาสู่ดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องใจร้อนมีเรื่องร้อนรนบ้างนะครับนะชาวลัคนาราศีกันย์จะต้อง ระวังความคิดต่างๆอาจจะมีเรื่องลบๆเข้ามากระทบจิตใจอยู่บ้างนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า ในช่วงจังหวะนี้นะครับยังเป็นช่วงที่ดีนะสำหรับท่านใดที่จะบุกเบิกกิจกรรมทางการงานในช่วงเดือนตุลาคมงานของคุณจะเข้าที่เข้าทางหรือท่านใดที่รอโอกาสบางอย่างเกี่ยวกับงานคุณจะเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับหรือท่านใดรอการย้ายออฟฟิศเปลี่ยนแปลงออฟฟิศเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าคุณจะได้เปลี่ยนหน้าที่งานในที่ทำงานของคุณนะครับผู้ใหญ่อาจจะป้อนงานใหม่ให้กับคุณหรือคุณอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงงานบางอย่างหรือว่างานคุณจะมากขึ้นคุณจะมีงานอย่างน้อย2งานขึ้นไป นะครับคุณอาจจะได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้พัฒนาบางสิ่งนะครับมากขึ้นก็ได้นะครับเป็นช่วงของดวงชะตานั้นบางท่านจะได้เจอแฟนเก่านะครับหรือว่ามันมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้นะครับเพราะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมาก อาจจะเสียเงินได้เงินมาได้เงินจากคนใกล้ตัวก็ได้นะครับหรือว่ามีเพื่อนมาปรึกษาเรื่องเงินมีคนในครอบครัวมาปรึกษาเรื่องเงินนะครับหรือมี ผู้ใหญ่มา ให้คำปรึกษาอะไรบางอย่างก็ได้นะครับรวมไปถึงว่าช่วงนี้ระวังการถูกเลื่อยเก้าอี้นะครับถูกนินทาว่าร้ายหรือการปะทะอันเนื่องมาจากงานด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะแปลว่าระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ นะรวมไปถึงว่านะครับ อาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซมปรับปรุงในบางสิ่งด้วยก็ได้นะครับนะหรือก็เสียเงินไปกับสุขภาพนะของสัตว์เลี้ยงของใกล้ตัวก็ได้นะครับเป็นลักษณะเกี่ยวกับการซื้อยาหรือการรักษาอะไรบางอย่างหรือการปรับปรุงซ่อมแซมอะไรบางอย่าง นะครับแล้วก็ดวงดาวเนี่ยนะครับผมก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านใดยังไม่ไปติดตาม Facebook ผมก็ติดตามที่ลิงก์ด้านล่างนี้ผมจะโพสต์ไว้ให้นะครับนะหรือว่าเข้ากลุ่ม ก็ด้านล่างเลยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์อยากมีโชคในช่วงนี้ ให้คุณขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคคุณอาจจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแลปกปักรักษาคุณก็ได้ นะครับ นะแล้วก็ การทำธุรกรรมทางการเงินใดๆต้องรอบคอบ เช่นอยู่ดีๆมีคนโทรบอกให้โอนเงินระวังคุณหลอกลวงถูกโกงหรือมีใครโทรมาหยิบยืมเงินคุณในช่วงนี้อย่าให้คุณจะได้คืนช้าคุณระวังการถูกโกงเงินหรือมีเรื่องเสียเงินไปกับคดีความ หรือมันแปลว่าเสียเงินถ้ามีการเสียเงินไปกับหนี้สินเนี่ยเก่าๆก็แก้ดวงหรือก็เสียเงินไปกับการรายจ่ายอะไรต่างๆที่มันเป็นที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วก็เสียไป นะครับนะหรือว่าคุณได้เงินบางอย่างมาแล้วคุณก็เสียไปเลยนะครับหรือมีคนมาช่วยเรื่องเงินคุณในการจ่ายค่าบางอย่างก็ได้นะครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ